กินอะไรไหมล่ะ
ใครใช้ให้ไปเอามาเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะเดี๋ยว
ตักมาเดี๋ยวไปกิน
แต่ข้าตักให้เองไม่เป็นไร
พ่อเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรมาช้าก็บอกให้รีบมารีบมา
นั่ง นั่งเป็นไร
ไม่รู้ก็บอกแล้วให้รีบมารีบมา
เข้มไปหมดเลยนะ
แล้วมึงแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เสื้อฮาวายธรรมดาเขาก็ที่ใส่กัน
ไม่กางเกงแบบรับก็บอกแล้วว่าให้รีบมาตั้งนานแล้วว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้อยู่ในช่องอันไงจะใครล่ะ Channel อะไร วันนี้นะคะอันมาเปิดคลิปกับพ่ออันนี่เลยหล่อไหม คือวันนี้นะคะตั้มมันต้องมารับอันที่บ้านนะคะเพื่อนอันจะให้พ่ออันแกล้งตั้มในการที่แบบว่าชักสีหน้าดึงหน้าอะไรเงี้ยทำเป็นขึมไม่ต้องไปคุยกับมันไม่ต้องมาแบบอะไรกับมันอะไรเงี้ยชักหน้าใส่มันเข้าใจปะ
ตามนั้น
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอันไงจะใครล่ะด้วยนะคะเพื่อนๆ น่ารักค่ะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนโยเลี้ยงเลย
ทำอะไรกัน
อะ
สวัสดีครับ
ดูหมา
แล้วเผาอ่ะ
วางตรงนั้นแหละ
ซื้อมาทำไม
เอาก็มันผ่านจะปกพอดีก็ซื้อมา กินข้าวกันยังครับ
ยังไม่หิวอ่ะ
ไม่เอาข้าวให้พ่อกินเลย
ยังก็พ่อยังไม่หิวอ่ะถ้ารีบกินไปไหน
ก็เนี่ยเอาเลยไหมพ่อเอาข้าวเลยไหมผมเอาให้
ไม่ต้องไม่ต้องหิวเดี๋ยวกินเอง
กลับมาเหรอครับพ่อ
เหนื่อยๆอย่าถามอะไรมาก
ร้านแยกกระปุกกับพ่อ
ร้านประจำที่พ่อกินอ่ะ
พ่อชอบบอก
ปลาช่อนป๊อกหรือไงเนี่ยตัวกระจิ๊บเนี่ย ไม่เคยกินตัวเล็กอย่างนี้หรอก
แกไม่บอกเขาว่าไซส์ใหญ่ก็
ไม่รู้ก็ซื้อมาก็ไซส์เนี้ย
ซื้อมาแล้วไม่ถามเขาก่อนล่ะ
เขาก็ไม่รู้ ปกติซื้อไซส์ไหนนะปกติก็ซื้อไซส์เนี้ยแหละ
ปกติซื้อไซส์ที่ก็บอกเขาเอาปลาช่อนเผาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวมันจะใหญ่กว่านี้
โอ้กว่าจะมาแต่งตัวไม่ดูเวลาเลยว่ามาถึงกี่โมง จะไปทะเลหรือไงล่ะเนี่ย
มึงแต่งตัวมึงจะไปไหน
เสื้อฮาวายเขาฮิตกันในพ่อช่วงนี้
ไม่รู้จักกับฮาวาย
เดี๋ยวมาเอาจานให้ดีกว่าพ่อน่าจะหิวแล้ว กินไหมกินไหม
แล้วแต่ตัวมันมาก็ได้ กินอะไรไหมล่ะ
ใครใช้ให้ไปเอามาเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้บอกว่าจะกินเลย
ก็พ่อบอกว่ารอนานแล้ว
รอนานคือแกมาช้า
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้ใช้อะไรทีหลังไม่ต้องทีหลังไม่ต้องอัน
ฮะ
ไปเอาข้าวมาสิหิวแล้ว
อ่ะเมื่อกี้บอกไม่กิน
อ่ะก็จะกินตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวไปเอาโอ้ อะไรของพ่อ
แกะเลยไหมแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวจัดการเอง
เอาน้ำแม่เดี๋ยวผมบีบให้
รีบรีบไปไหนก็รีบไป
หิวแล้วไง
อืม
เออตักให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเดี๋ยว
ตักมาเดี๋ยวไปกิน
เออแต่ข้าตักให้เองไม่เป็นไร
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะกลับเนี่ยเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ลง
ก็เดี๋ยวรับอันก็กลับพร้อมอันแล้วพ่อ
อืม
อันไม่ได้เอารถมาไงตั้มมารับทิ้งไว้
งั้นไม่กินแล้ว
อ้าว
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วกินไม่ลง ฮัลโหล อ่า เดี๋ยวคุยงานแป๊บนึง
อ่ะ
ฮัลโหล อ่า
พ่อเป็นไร
ไม่รู้อะไรมาช้าก็บอกให้รีบมารีบมา
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเป็นไร
ไม่รู้ก็บอกแล้วให้รีบมารีบมา
เข้มไปหมดเลยนะ
แล้วมึงแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เสื้อฮาวายธรรมดาเขาก็ฮิตใส่กัน
ไม่กางเกงมารับก็บอกแล้วว่าให้รีบมาตั้งนานแล้วว่า
ลมเสียงจากไหนอะ
คงเรื่องงานแหละมั้งเพราะเพิ่งกลับมาจากบ่อ
เข้มหมดเลยกูตกใจเลย
เอาก็กูหน้าเสียเลยเป็นไงมึงอะแหละชอบแบบทำอะไรช้า
ใครจะไปรู้แล้วเขาอารมณ์ไม่ดี
ก็บอกให้รีบมาตั้งนานแล้วทำไมไม่รีบอ่ะ
รีบแล้วก็ตอนแรกก็แกบอกว่า
รีบอะไรตั้มนี่มันจะ5 โมง6 โมงแล้ว เออ
กลับแล้วนะอย่างเงี้ย
เอ้าถ้ากลับก็เดี๋ยวก็โดนว่าอีกอะ
ไม่เอาไงล่ะ
ก็ชวนเขาคุยไปดิ
คุยแล้วเขาบอกไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องไปไหนก็ไปเลยบอกเงี้ย โอ้ให้ทำไงอ่ะ
ปกติพ่อก็ไม่ได้เป็นแบบเนี้ย
แค่เอาข้าวให้บอกไม่กินเอามาวางเพราะแท้มึงไม่เอาบอกหิวแล้วไม่รู้เขาโมโหขนาดนี้ไม่รู้โมโหอะไรไง
เองอะแหละชอบแบบทำอะไรชักช้าทำนู่นทำนี่ลีลาบอกตลอดเลยว่าเออทำอะไรให้มันไวๆนึกออกปะ ไม่ไปบอกก่อนไง
เฮ้ยนินทาอะไรกันเนี่ย
เปล่าครับ
เปล่าถามมันเฉยๆว่า เย็นนี้กินอะไร
ได้ยินนะได้ยินกันนะ
เปล่าไม่ได้ว่าอะไรเลยพ่อข้าวเย็นหมดแล้วพ่อ
โอ้ ยิน
อืมอะ
ไม่รู้จักกันซะแล้วเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ถามดูเฉย
ได้ยินอยู่คุยโทรศัพท์งานหูได้ยิน
ไม่นินทาอะไรเลยพ่อ คุยถามเฉย
ไม่ได้นินทาอะไรได้ยิน
ไม่ถามว่าพ่อเครียดเรื่องงานหรือเปล่าวันนี้ดูอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ฮะเครียดเรื่องเราเนี่ย
งานแล้วมึงบอกแล้วมาไวๆก็พ่อ รอตั้งนาน
ก็รีบแล้วรถมันติดครับ
รีบอะไรรีบอะไรรีบอะไร นี่ขนาดรีบเหรอ
รถมันติดครับพ่อ รถมันเยอะ
ถ้าเกิดรถไม่ติดมันจะมาไงเรามันก็ต้องติด
ใจเย็นๆดิ เฮ้ยเฮ้ยอะพ่อจะถือมาทำไมอะ
ตีหัวคนไงใครเป็นคนก็ตีหมดเนี่ย แหมมันคมน่าจะบาดเนี่ยไม่ตายเพราะโดนตีตายเพราะบาดทะยักกิน
เออ เวรกรรมแล้ว
อ่ะกินข้าว พ่อแกล้งเล่น พ่อแกล้งเล่นพ่อแกล้งเล่นกินข้าวกันกินข้าว
กินข้าว ข้าว กินข้าวนะจ๊ะ
ข้าวกินข้าว
กินข้าวไหมจ๊ะพี่ตั้มจ๋าเอาข้าวเยอะไหม
อย่าโกรธพ่อนะ
ทำคลิปเหรอ
ทำคลิป
โอ
เป็น้ไงปกติพ่อข้าอยู่ในโหมดคิตตี้
เออตกใจว่าพ่อโมโหอะไรมา
มา
ปกติพ่อไม่เป็นอย่างนี้
เป็นไง
โอ้นี่สมมติเก่งลายพรางมาเลย
มายังโหดอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเจอพี่ตั้มแบบหน้าเหวอไปเลยนะคะเพื่อนๆก็ต้องขอบคุณพ่ออันมากๆเลยนะคะที่แบบดึงหน้าได้แบบสะใจมากเพื่อนๆบอกได้เลยว่าคลิปนี้คือแบบตั้มแบบว่าใจอยู่จะตุ่มมันจะร้องกลับบ้านแล้วอ่ะ
มาออกคลิปวุฒิวุฒิบ๊ายบาย
เข้มมาเข้มมาเลยนะ
นี่เห็นไหมอันบอกแล้วพ่อไม่ได้ดุดูอะอยู่ในโหมดมุ้งมิ้งอะเพื่อนๆดูเป็นไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อันไงจะใครล่ะด้วยนะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณพ่อของอันด้วยนะคะเป็นไง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอา
นี่
ตามปกติ
เสมอ เอาเสมอ
หล่อ
อย่าลืม
นี่
นี่
กดไลค์
นี่
กดแชร์กดสับมะกรูด
อ่ะ
เฮ้ยกด subscribe เอ้ย
ไม่ใช่สับตะไคร้
subscribe
สับตะไคร้ นึกว่าสับตะไคร้
ไม่ได้ดิ
สับตะไคร้
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ
เป็นไงอันบอกแล้วพ่ออันเป็นคนตลกนะคะเพื่อนๆ
สับตะไคร้อันอันไงจะใครล่ะด้วยนะครับ
บ๊ายบายนะคะถ้าใครอยากดูคลิปพ่ออีกนะคะต้องกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะบ๊ายบาย